สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่ในเกม Roblox ในแมพ War Machine กันอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาเอาหาเงินให้ครบห้าล้านกันนะฮะซึ่งห้าล้านนี้ผมก็จะเอามาใช้ในการสุ่มเพื่อเอาชุดที่ผมยังไม่มีนะฮะเนี่ยชุดพวกนี้ เห็นไหมฮะ น่าจะใช้เวลานานมากเลยโอเคฮะเราไปฟาร์มกัน โอเคครับทุกคนวันนี้ก็วันใหม่แล้วนะครับในที่สุด ตังเราก็ถึงห้าล้านแล้วครับทุกคน ถึงเวลาให้รอครับ ตอนนี้ผมเหลือชุดอะไรบ้าง เหลือชุด Mountain ผมไม่แน่ใจ ซีเมค เหรอ ไคโยหรือเปล่าโฟร์อันนี้นะฮะแล้วก็โลกิฮะ มีกิจเอ้ยแล้วก็ War Machine หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเหลือหกตัวฮะที่ผมยังไม่มีไอ้เหลือฮันเต็ดฮันเต็ดนี่หาไม่ได้ครับเป็นอีเวนต์ผมจำไม่ผิด ผมเหลือตู้สามหมื่นนี่สามหมื่นมาดูกันฮะว่าเราจะเสียไปเท่าไหร่ฮะ เอาไหมสามสองหนึ่ง ได้บาเลตฮะ บาเลตได้คืนหกพันไม่คุ้มเลย เสียไปครับ อุ้ยเลยโอ้โห ได้ดิสโก้ ได้หกพัน ไปกันต่อฮะเก้าตอนนี้เสียไปเก้าหมื่นแล้วนะฮะ สวามไรเดอร์ ไปกันต่อฮะเอาจนกว่าจะได้ครบฮะมีสองตัวขอแค่สองตัวนะเท่านั้น แสนสองแล้วฮะตอนนี้ โอ้โหหัวจะปวด อุ้ยโอ้โหเลยมันได้ยากอะไรเนาะสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มสิบครั้งต้องได้สักตัวสิครับ เท่าไหร่เหรอผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวตอนจบผมขึ้นให้นะครับว่าผมเสียไปเท่าไหร่ อะไรอะแป๊บๆลืมละ ม่วงไปไหนอะ epic ไปไหน epic อยากไปแสนแล้วเนี่ยอยากไป War Machine อยากไปโลกิแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ๋อเลยโอ้โหอะไรมา ไม่นะ บาเลตอีกแล้วได้คืนมาหกพัน อุ้ยมาแล้วทุกคนมาแล้วโอ้โห อุ้ยโอ้โหอะไรมานิดเดียวอ่ะ เดียวอ่ะโอ้แค่นี้ก็ไม่ให้โอ้เกม หรือว่ามันต้องอย่างนี้ครับทุกคนมันต้องแบบ ใส่ชุดก่อนใส่ชุดใส่ชุด ใส่ชุดอันนี้แบบเท่ๆอ๋อใส่ชุด เดี๋ยวคีย์เป็นเนี่ยทองมาเลยต้องได้ของดีหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเจิมหนึ่งแสนกัน เอออ่าเรียบร้อยได้ War Machine โอ้ ได้มาแล้วครับ War Machine นะทุกคนใส่โชว์เลยสิ โอ้แล้วดนตรีดนตรีโคตรเข้าอ่ะ โอ้เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิว War Machine นะฮะ ตู้นี้กันใหม่ ตอนนี้ผมตู้นี้ผมเสียไปหนึ่งแสนผมได้ได้กลับมาแล้วฮะ War Machine ไม่ได้ผมเตรียมเงินมาเยอะผมเตรียมเงินมาเพื่อการนี้แหละ ต่อไปฮะ สี epic epic อยู่ไหน epic ไปไหนหมดไม่มีเลยฮะทุกคนมีแต่เขียวกับฟ้าโอ้โห เราต้องกดเอาแบบเยอะๆเออนี่นี่นี่ โอ้โหได้ Barrett ฮะ ได้คืนมาหกพัน ต้องดิดนิ้วก่อนวะ โอ้ยเกยอยู่ฮะ ผมว่าผมต้องเปลี่ยน ต้องแบบเป็น skill ก่อน เปลี่ยน skill แบบ War Machine อะไรเงี้ย เออนี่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  ตุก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  มาพอดีโหลดอืม ไปแล้ว ตายแน่นอน ก็ดังอยู่ Swarm Rider อีกแล้ว โอ้โหผมรู้สึกว่าคุ้มจังอะไรนะ Barrett Barrett กับสีฟ้าทำไม ทำไมสีฟ้ากับสีเขียวได้คืนหกพันเท่ากันเลย มาแล้วในที่สุด สักตัวเออสักตัว เออสักทีสักที ได้ skill หน่อยครับ น่าจะนี้นะหกอ๋อเต็มแล้ว อ๋อมันต้องเลือกเออเนี่ยปืนเน้นปืนไง <laughs> เน้นปืนไงมีแต่ปืน แล้วประเด็นมีแต่ปืน อ่าเรียบร้อย ตัวสุดท้าย โอ้โห นิดเดียว มันชื่ออะไรฮะ คาโย หรือว่าคาโย ผมมาอ่าน ผมไม่มั่นใจฮะ มั่นใจว่าอ่านว่าอะไร ดิสโก้อีกแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ในที่สุด โอ้โห รู้สึกว่า มันคงเหลือชุดเดียวแล้วสินะ อ๋อใช่ปะใช่ว่าชุดฟอร์ชุดฟอสโฟร์เหรอ น่าจะฟอร์สฮะแล้ว เดี๋ยว มอลเทน ใช่ว่าชุดฟอร์สเนี่ยผมก็เป็นน่าจะเป็นอีกอีเวนต์หรือเปล่าครับ ตู้นี้ มอลเทนอยู่ตู้หนึ่งแสนแน่เลย ตอนนี้ผมเหลือมอลเทนกับโลกิครับ ไปกันฮะ เมาโลกิ เรียบร้อยฮะ มอลเทนแตกเรียบร้อย อ่า เรียบร้อยฮะ เหลือตัวสุดท้ายฮะ เหลือโลกิ ท้ายแล้ว เอา ลำแสงแช่แข็งนะครับ ไม่ใช่ พิซซ่าแช่แข็ง เดี๋ยวนะ มอลเทนเหรอ อ๋อ ชุด มีทองสอง ต้องไปจอมเวทหรือเปล่า จอมเวทแต่มีการลิงอยู่ข้างหลัง โลกิ โลกิ โลกิอยู่นี่แหละ มาไหม มาไหม ไม่มา ใน ในโอ๊คครับ ในโอ๊ค หรือเปล่า สองหมื่น ผมเลยเป็นล้าน ผมไม่กลัวหรอก สุ่มไป โลกิ โลกิ ไปอีก ไป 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 โอ้ อีกแล้ว ตัวเดิม เหลือจะเชื่อ อ๋อมาชิน อ๋อ ไปกันต่อ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ มันก็ไม่ได้ยากที่คิดนี่ เทสชุด เดี๋ยวเราคลิปรีวิวทุกชุดเลยนะฮะ แต่ก่อนผมลองมาเล่นก่อน เรามาผสมม่วง โอ้โห ปืนพล โอ้ไปละ ลองใส่ชุดโลกีสิโลกี โอ้โหโคตรเท่
Again, aren't we? Very dashing.
กรีดมาแล้วบ้างเรากรีดมีคาถา มี เอ้ากดผิด ลองเปิดหน้ากากสิ <laughs> ทะลุอันนี้ไปเลย ทะลุทะลุเขาไปเลย ธรรมดา การใช้ดาบฟันเหรอ ซิง อยากรู้มันแรงแค่ไหนอะ ต้อง test เอ้า ใคร test ไหมฮาฟู ถ้าอยากลอง ลองเล่นเล่นหน่อย เออเออ
Getting a loud and clear message.
โว้โว้ปิวเลย โว้โอ้ เขาทำร้ายผมอะ โอ้วาร์ปไกลเหมือนกันนะ ผมก็มีทุกชุดแล้วฮะทุกคน ก็ ต่อไปนี้ก็คงมีเท่านี้ฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะคงเป็นคลิป short หมดฮะ มันจะมารีวิว skill รีวิว ability รีวิวชุดอะไรพวกนี้ฮะ วันนี้ บ๊ายบายครับ